Spotify สบู่อาบน้ำเบบี้ไม โคโรชัว
ที่นี่เป็นห้องท้องพระโรงเราต้องถอดรองเท้าก่อน
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยเบื้องหน้าเราก็ประดิษฐานพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมสารีริสลักษณ์องค์นี้มีความสำคัญมากนะครับ
นะครับแล้วก็เดิน ครับ
ว่าจากพระองค์จริงของพระองค์ท่านนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทั้งสองท่านดูข้างบนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นลายสีเดิม101ปีของพระราชวังพญาไทนะครับห้องนี้เขาได้รับความเสียหายจากสภาวะแวดล้อมค่อนข้างจะน้อย
ว้าว อ๋อ ครับ
เนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ริมแดดไปเลยหรือริมน้ำไปเลย
ครับ
เห็น chandelier ทั้งหมดนะครับ
นี่ผมกำลังจะถามเลยว่า chandelier นี่โดดเด่น
ของเดิม 101ปีครับ
ของเดิมเลยฮะ
ครับผม101ปี
โดดเด่นสะดุดตามากเลยเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆ
ครับ เป็นศิลปะที่เป็นคล้ายๆงานหล่อทองเหลืองนะครับแล้วก็ปิดทองคำแท้เราก็จะเห็นโค้ชไปอีกทีเราก็เห็นเป็นลายดอกกุหลาบก็สืบเนื่องมาจาก
ครับ
อ๋อ
มัทนาพาธาทั้งหมด ครับ
ผมอยากจะถามว่าอย่าง chandelier ทั้งหมดเนี่ยก็คือนำเข้ามาจากยุโรปหมดเลย
ใช่ครับมีแคตตาล็อกมีอะไรนำเข้ามามีจดหมายเหตุในการสั่งซื้อด้วยครับ
ใช่ไหมครับ ส่วนฝีมือการวาดภาพเนี่ยเป็นของช่างชาวต่างประเทศหรือจิตรกรของชาวไทยเราเอง
ในมุมของผมก็น่าจะเกิดจากชายช่างชาวอิตาเลียนเป็นคนให้ pattern ต้นแบบไว้แต่
pattern มา ครับ
ส่วนใหญ่ลูกมือจะเป็นคนไทย
ขอประทานโทษถามถึงสี่เหลี่ยมอันนี้เราเรียกว่า
สี่เหลี่ยมนี้ก็คือช่องคล้ายๆช่องระบายความร้อนถ้าตัวอาคารตัวตึกร้อนมากเขาก็จะ
มันจะ
ขยายหดยืดขยายได้
ยืดขยาย
อ๋อเหมือนช่องลมที่จะช่วย
แต่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบายความร้อน
ระบาย
ใช่ครับเดี๋ยวห้องต่อไปจะเป็นห้องพระบรรทมนะครับ
ครับ
ครับ
ห้องนี้นะครับแต่เดิมเป็นห้องพระสมุดสังเกตได้จะมีลายภาพเขียนสมุดไทยดำไทยขาวเห็นไหมครับ
ครับ อ๋อ
ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับที่พระที่นั่งไวยกูลเทพยสถานสมเด็จพระนางเจ้าอินทราศักดิ์สจีก็ขยับมาเป็นห้องพระบรรทมของพระองค์ท่านนะครับ
อ๋อครับ
จะสังเกตได้ตรงมุกด้านตะวันออกเราก็จะเห็นมีมังกรกับพระราชวังพญาไทมีความสำคัญมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชสมภพปีมะโรง
อ๋อ
ซึ่งตรงกับปีนี้เป็นปีมะโรงครบรอบ
ครับเป็นปีงูใหญ่
ครับ101ปีของพระราชวังพญาไท
ยอด
บริเวณด้านหลังจะเป็น
ก็เป็นห้องสงฆ์
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหตื่นเต้น
ห้องเสริมห้องสงฆ์
ห้องส่งคือห้องอาบน้ำ
ใหญ่มาก
ครับ
ครับ
อย่าบอกว่าสมัยนั้นนี่มีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น
ใช่ครับตัว
ฮะ
ที่เป็นท่อเล็กๆนี่น่าจะเป็นน้ำอุ่นเรามองไปว่าเอ๊ะ100
มี
กว่าปีที่แล้วเขามี boiler แล้วหรือมีที่ทำน้ำอุ่นแล้วพระราชวังพญาไทพระองค์ท่านตั้งใจจะให้เป็นที่เชิดหน้าชูตากับสยามเทคโนโลยีอะไรที่เสาะหาหรือแสวงหาเข้ามาใช้กับพระราชวังพญาไทเพื่อจะเปลี่ยนเป็นโฮเทลพญาไทเนี่ยพระองค์ท่านก็เสาะแสวงหามา
ครับ
ห้องนี้จะเป็นชั้น2ที่อยู่ใต้โดมพระที่นั่งพิมานจักรี
ครับ
เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ตรงกัน
ครับ
ห้องนี้คือห้อง
ห้องทรงพระอักษร
ทรงพระอักษร
ครับผม
ครับผม
ศิลปะการตกแต่งห้องนี้ก็จะเป็นออกแนวจีนตั้งแต่ลายประแจจีนด้านบนเห็นไหมครับ
อ๋อ แนวจีน
สอดคล้องมาถึงที่พื้นด้านล่างแปดเหลี่ยมโป๊ยข่วยนะครับ
ครับ อ๋อ
ยันแปดทิศ
ครับ ใช่ครับด้านที่พื้นได้เลยครับ
ครับ
อ๋อโอเค
นี่ครับ
ครับ
โอเค
รับรองว่าทั้งสองท่านไม่เคยเห็นพญาครุฑที่สวยที่สุดนะครับพญา
สุดยอด
ครับ
ครุฑองค์นี้นะครับจะมีลักษณะก็คือว่าจะยืนบิดตัวนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ชายผ้าทิพย์ผ้านุ่งของพญาครุฑจะสวัยมาด้านนี้นะครับ
ครับ
พลิ้วขวา
เราจะใช่สังเกตลมเข้าจากทางทิศนี้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
โอ้โหนี่
ละเอียดมากอ่ะ
เราก็จะมาถึงห้องพระบรรทมห้องพระบรรทมเนี่ยจะอยู่ชั้น3พระที่นั่งไวยกูลเทพยสถาน สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของห้องพระบรรทมคือภาพเขียนเห็นไหมครับเราจะมีภาพเขียนอยู่ด้วยครับ
เทวดาตัวน้อยๆครับ
มีหน้าที่ทำไมรู้ไหมครับ ดีดสีตีเป่ากล่อมพระบรรทมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า
ตีเป่า ขับกล่อมด้วยมโหรี
เจ้าอยู่หัวครับแล้วก็ เราจะเห็นมีด้านบนเป็นไม้อัดชานอ้อยเมื่อปี 2473 นะครับกรมพระกำแพงเพชรก็ได้ทดลองกระจายเสียงที่นี่เป็นห้องส่งนะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีฉัตรมงคล
อ๋อ ครับ
ก็ใช้ไมค์เปล่งพระสุรเสียง
อืม
ของพระองค์ท่านผ่านไมโครโฟน
ครับ
นะครับจากพระที่นั่งอมรินทร์นะครับแล้วก็ส่งกระจายมาที่ห้องส่งของวังพญาไท
พระราชวัง พญาไทอ๋อ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระมหากษัตริย์เกิดที่พระราชวังพญาไทเหมือนกัน
ครั้งแรกในจักรีวงศ์เลย
ใช่ครับอยากให้ทุกท่านมายินตรงนี้นะครับสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรไปทุกครั้งที่ประทับอยู่พระราชวังพญาไทในตอนเย็นนะครับ
ครับ ภาพนั้นคือ
ดุสิตธานีเมืองจำลอง
อ๋อ
สยามอนาคตสยามอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ท่าน
อ๋อครับ
ก่อนที่พระองค์ท่านจะทรงพระบรรทมพระองค์ท่านก็จะทอดพระเนตรดูว่าสยามเนี่ยได้ทดลองการปกครองไปถึงไหนแล้วนะครับ
ในส่วนที่เป็นสวนณปัจจุบันนี้
ในส่วนในปัจจุบันนี้
ตอนนั้นเนี่ยมองลงไปภาพเป็นยังไงครับอาจารย์นุ
เป็นเมืองเป็นบ้านเมืองมีบ้านเล็กๆน้อยๆ300-400หลังมีลำน้ำมีคูคลองมีถนน
เมืองดุสิตธานีณสมัยนั้นมีพื้นที่อยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์นุ
สุดที่แล้ว3 ถึง 4 ไร่ครับมัน
3-4 ไร่
จะ ถึงคลองด้านหลังเลยครับสามเสนเลยครับ
นี่คืออาคารที่ถูกสร้างจำลองในดุสิตธานีเมืองจำลองจริงๆ
ถูกต้องครับถ้าเรามองแค่หลังเดียวเรายังว่ามีความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มากครับ
และทั้งหมดหลายร้อยหลังอยู่ในดุสิตธานีทั้งหมด
ครับ
นะครับก็เลยว่า
อาจารย์บอกว่าทอดพระเนตรลงมาจากชั้น3เนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นภาพต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับก็เหมือนว่าเป็นสยามทั้งเมืองแต่มันถูก
ครับ
ครับ
บีบอยู่ในเนื้อที่จำกัด
คือเมืองอย่างนี้เนี่ยมันคือเมืองในอุดมคติ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆนะคือสามารถที่จะบริหารจัดการได้ที่สำคัญพระองค์ท่านเนี่ยเท่าที่ทราบท่านก็สมมุติพระองค์เองเนี่ย
พอ
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งในราษฎร
ครับ
ของดุสิตธานีเช่นเดียวกันใช้ชื่อว่า
ใช่ครับ ท่านรามณกรุงเทพ
รามณกรุงเทพ
ท่านมีอาชีพด้วยนะครับอาชีพเป็นทนายความ
ครับ เป็นทนายความ
รับว่าความในดุสิตธานีเรื่องอะไรพิพาทกันอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เป็นแบบเนติบัณฑิตด้วย
ครับครับครับ
ครับ
งดงามมาก
นี่ไงนี่เป็นชื่อถนนเมือง
ใช่ครับ
ๆแต
ต่างๆถนน่
อันนี้เรา
อันนี้
อื่น
จำลอง
ก็คือจำลอง
เพชร
ใหม่
มาใหม่
โอ
เพราะว่าบางทีองค์ประกอบหรือภาพรวมเรายังไม่ชัดเจนแล้วก็มีอาคารที่วชิรพยาบาลเคยอยู่ตรงนี้นะครับ
้ อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็แผงผังจำลองเพื่อให้มันย่อลงมาแต่จริงๆมันกว้างใหญ่กว่านี้เยอะครับ
นี่มีวาง
ครับ
ครับ
ผังคูคลองเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม
ครับ
โอ้ยวัยรุ่นอย่างเรานะคะ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายรูปชิคๆที่สถานที่แห่งนี้ด้วยกาแฟก็อร่อย สดชื่นชื่นใจจริงๆเลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ผู้ประกาศ
ะ
เอ๊ะหน้าตาคุ้น
ของเราอีกท่านหนึ่งครับคุณแม่นมุกครับคุณแม่นมุกพี่นุครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หนูค่ะ
พาผมไปดูข้างในด้วยความตื่นตาตื่นใจ
ค่ะ
ส่วนม่านมุกก็ดูที่ร้านกาแฟนรสิงห์
ใช่แล้ว
รสชาติกาแฟเป็นไงครับ
ๆนี่เลย
อร่อยมากค่ะ
ครับผม
ไหนมายืนตรงนี้
อร่อยมากสดชื่นสุดๆไปเลยนะคะ
ให้ กล้องเห็นชัดๆหน่อย
ถ้าพูดถึงบรรยากาศในร้านกาแฟนรสิงห์
ค่ะ
กับเมนูต่างๆเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่เข้าไปบรรยากาศดูมีความเป็นไทยมากๆ
ครับ
เรื่องของเฟอร์นิเจอร์เขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลัก แล้วก็มีความร่วมสมัยด้วย
ครับ
ครับครับ
คุณม่านมุกก็จะนำเรื่องของ
ค่ะ
รับประทานอาหารร้านเก๋ๆนี่เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ใน list ของคุณม่านมุก
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ แต่ยังมีอีกหลายที่เดี๋ยวพี่นุจะพาเราไปดูม่านมุกไปดูกับพวกเราด้วย
ครับ ครับเรียน
ได้
ครับ
เชิญครับ
เลยค่ะ
พี่นุจะพาเราไปอีกที่หนึ่งคือ
ครับไปพระที่นั่งเทวราชสภาลมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสร้างถวายสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเราจะเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านปรากฏอยู่ด้านนี้เหนือพระบรมสารีริสลักษณ์ไปจะเห็นพระนามมาภิไธยสอผอเป็นพระนามาภิไธยเดิมของพระองค์ท่านคือสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีแล้วก็ศิลปะของการสถาปัตยกรรมของอาคารหลังนี้เป็นแบบบาเซนไทน์มีโค้งประทุนทั้ง4ด้านครับ
มีสิริอายุรวมทั้งหมดเนี่ยกี่ปีแล้วครับพี่นุ
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณที่110 ปีได้ครับ
ครับ
จะอายุมากกว่าพระราชวังพญาไท
9 ปี
ปีประมาณ
อ๋อ
ที่จะมีงานเฉลิมฉลอง 101 ปีพระราชวังพญาไทจะเกิดขึ้นในวันที่
ครับ ครับผม 14 ถึง 16 มีนาคม
14 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันแห่ง
ครับ
โอ้
มีนาคม
ความรัก
ครับ
วันวาเลนไทน์
นะครับถึง
เรียนเชิญนะครับ
พอดีเลย
วันที่ 16 มีนาคมซึ่งเปิด
ครับผม
ค่ะ
โอกาสให้ประชาชนทั่วไป
ครับ
มาชมได้อันนี้จะชมได้ทุกวัน
ทุกวัน
ในเวลา
ในเวลา 17.30 ถึง 21.00 น.ครับ
ครับผมในช่วงเย็นๆค่ำๆและที่นี่จะ
อ๋อ ค่ะชมฟรีหรือเปล่าคะ
มีค่าบัตรครับ
อ๋อมีค่าบัตรราคาเท่าไหร่
ครับค่าบัตร
200 บาทครับ
เอ่ย
200 บาทแต่ว่าคุณจะได้ชื่นใจเพราะว่าจะงดงาม
200 บาทโอ้ไม่แพงนะ
ครับ
มากๆจุดต่อไปที่เราจะไปเยี่ยมชมครับ
จุดต่อไปผมขออนุญาตแนะนำทุกท่านที่พลาดไม่ได้เลยก็คือพระตำหนักเมขลาลูจี
ครับ
พระตำหนักเมขลาลูจีนี่ก็คือที่แรกเลยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับณพระราชวังพญาไทพระตำหนักเมขลาลูจีเนี่ยตอนปลายรัชกาลที่6ก็มีหน้าที่ก็คือ ตัวพระตำหนักเนี่ยใช้เป็นที่ทรงพระเครื่องใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเครื่องใหญ่คือตัดเส้นพระเจ้าในหลวง
อ๋
โอ
ครับ
อ้
ครับมีความสำคัญมากนะครับสถานที่ที่จะตัดเส้นพระเจ้าในหลวงนี่ถือว่าตามโบราณราชประเพณีนี่ต้องเป็นที่เฉพาะที่สำคัญมากครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่สถานที่ทรงพระเครื่องใหญ่
ครับ
รัชกาลรัชกาลที่6นะครับอันนี้เราดูนะครับดูลายไม้
สุดยอด
ครับ
ดูการบิดไม้การโค้งไม้นะครับเราขึ้นห้องพระบรรทมชั้น2ด้านบนนี้คือห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อประทับอยู่ที่พระตำหนักเมขลารุจีนะ
บันไดเวียน
ค่ะ
ครับเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านไม่ได้มีห้องพระบรรทมที่โอ่อ่าใหญ่โตอะไรเลยเพียงแต่ว่าพระองค์ท่านเป็นคนมัธยัสถ์แล้วก็อยู่ในที่ที่เฉพาะได้นะครับ
อืม
อืมครับ
แล้วก็อย่างพระองค์ท่านทำกิจกรรมเสือป่าด้วยพระองค์ท่านก็พักข้างแรมตามเต็นท์ตามอะไรอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นที่ปกติของพระองค์ท่านนะครับเราก็จะเห็นที่ปรากฏอยู่ร
อืม ค่ะ
อ่า
6นะครับพระปรมาภิไธยย่อรามราชาธิบดีที่6 ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเรามาเปรียบเทียบดูฟังก์ชันนะครับเราก็จะเห็นมีหิ้งพระด้วย
โอ้
นะครับ
จริงด้วยค่ะมีหิ้งพระด้วย
โอเค
แล้วก็หน้าต่างเยอะมากๆ
ตรงนี้นี่เอง
ครับหน้าต่างเยอะมากก็จะ
เลยนะคะ คิดว่าถ้าเกิดเปิดหน้าต่าง
อ่า
เปิด
ไปก็จะเห็นเป็นวิว
ใช่และได้ลมโกรก
น้ำ ใช
ครับ
ได้ลมโก่รกฮะ
เป็นอีกจุดสำคัญหนึ่งครับผมที่พี่นุอยากพาเรามากราบสักการะครับ
ครับ ใช่ครับเป็นองค์ท้าวหิรัญพนาศูนย์
อืม
โอ
ครับ
้
ท้าวหิรัญพนาศูนย์เนี่ยคือที่ปกปักรักษาพระราชวังพญาไทตามประวัติความเป็นมาของท้าวหิรัญพนาศูนย์เนี่ยก็คือสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
ยังดำรงพระราชอิสริยยศที่พระสยามกุฎราชกุมารเสด็จทางหัวเมืองพายัพหัวเมืองพายัพนี่รถไฟก็ไปได้แค่ถึงนครสวรรค์ก็ต้องเดินขบวนโดยการลงเรือบ้างขึ้นม้าบ้างเนี่ยครับไปถึงอุตรดิตถ์แถวช่วงเขาพึงนะครับพวกข้าราชบริพารที่ล้อมวงตามเสด็จเนี่ยกราบบังคมทูลว่ากลัวสภาวะที่ไม่ปลอดภัย
ครับ อ่า
และพระองค์ท่านก็มีพระราชดำรัสตอบไปว่าธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตเนี่ยเสด็จออกจากพระนครไปเนี่ยจะมีเทวดาที่อารักขาตามเสด็จไปด้วย
อืม
ข้าราชบริพารนี้ก็อยู่กับเทวดาที่ในวังก็รู้จักดีว่าไม่น่าจะมีเทวดาองค์ไหนที่จะตามไปได้ถึงไกลขนาดนี้แล้วก็มีข้าราชบริพารที่ตามเสด็จก็ฝันว่าอสูรป่าตนหนึ่งเนี่ยขอตามเสด็จด้วยระยะเวลา 93 วันในขบวนเสด็จของสมเด็จพระยุพราชนั้นกลับมาถึงพระมหานครแล้วทุกคนไม่ได้มีอาการเป็นไข้เป็นอะไรเลยครับก็ถือว่าปลอดภัยจากการเสด็จพระราชดำเนินตามขบวนครั้งนี้
อืม
ครับ
เมื่อพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ก็นึกถึงท้าวหิรัญพนาศูนย์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อองค์ใหญ่ไว้องค์ในมณฑปนี้
ครับ
มีอายุ101 ปีแล้วนะครับคู่กับพระราชวังพญาไท
โอ้
อายุเท่ากันเลย
ใช่ครับเท่ากันเลย
ใช่ไหมครับ
จุดสุดท้ายที่เราจะไป
อันนี้สำคัญมากเป็นปีมังกรทองเราก็จบด้วยมังกรทอง
กันต่อ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โอเค
เราก็จะได้ทำอะไรก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับรูปปั้นพญามังกรนี้แทนปีพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
อ๋อ
ที่มือพญามังกรนี้จะถือวชิราวุธซึ่งเป็นพระนามเดิมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับพญามังกรนี้จะขนดตัวเป็นเลข8สายของจีนมีความหมาย infinity ครับทำอะไร
ครับไม่มีที่
เป็นนิ
หมุนไปเรื่อยๆ
สิ้นสุด
รันดร์
ครับผม
ไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
ครับ
ครับผมอย่างที่พี่
ครับผม
ใช่
นุบอกก็จะเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ผมยังเห็นร้านที่มีชื่อเพราะๆอย่างมัทนาครับผม
มัทนานี่เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับเนื่องจากพระราชวังพญาไทเราต้องหารายได้ดูแลตัวเองแล้วก็รายได้ทั้งหมดเราก็จะนำมาบูรณะพระราชวังพญาไทให้อยู่คู่กับประเทศของเราไปอีกนานแสนนานนะครับฝากร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ
เป็นเกียรติมากๆครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
มากนะครับ
พี่นุครับวิทยากรของเราคุณอาชิระสาปานครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งและวันนี้สิ่งที่เราได้รับมาทั้งหมดอยากให้ผู้ชมได้โอกาสได้ไปเยือนด้วยตัวเองที่นี่พระราชวังพญาไทครับ
ะ
สวัสดีครับไทยนิยม ผมดีนานจากวงโซล่าครับ วันนี้ผมแต่งชุดไทยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของ Night Museum กับการฉลองครบรอบ 101 ปี พระราชวังพญาไทที่มีการเนรมิตสถาปัตยกรรมภายในวัง โดยการตกแต่งประดับประดาไปด้วยแสงสีเสียงและงานศิลปะ ในรูปแบบสื่อผสมที่มีความสวยงามและอลังการมากๆเลยครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีชื่อว่าสวนรื่นรักมัทนาที่มีการตกแต่งไปด้วยดอกกุหลาบสีแดงมากถึง 2,466 ดอกด้วยกันครับ
คือจริงๆแล้วฮะการฉลองหรือสมโภชพระราชวังพญาไทเนี่ยฮะเรามีแผนมาระยะหนึ่งแล้วฮะตั้งแต่งาน100 ปี แต่ว่าด้วยภาวะโควิด แล้วก็ความไม่พร้อมเป็นต่างๆเนี่ยทำให้มาถึงเป็นงานปัจจุบัน และทีนี้ก็มีทีมมาคุยกับทางมูลนิธิว่าอยากจะเปิดพื้นที่เนี่ยทำงานที่สามารถที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาร่วม หรือว่าได้เข้ามารับชมอะไรต่างๆ ในพระราชวังก็เลยเกิดเป็นการจัดNight at the Museum งานนี้ขึ้นมานะฮะ โดยที่เราจะสอดแทรกเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นไปของพระราชวังที่มีประวัติศาสตร์เนี่ยที่ยาวนานแล้วก็มี ผ่านพ้นความเปลี่ยนแปลงต่างๆมาเยอะในงานเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องมรณพาธาซึ่งท่านทรงพระราชนิพนธ์แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นที่นี่จากที่คุยกับทีมงานฮะแล้วก็ได้สัมผัสกับทีมมาเนี่ยก็คือทุกคนมีความตั้งใจหมดแล้วทุกคนอยากจะช่วยอยากจะทำทุกอย่างเรามี space แล้วเราเป็น space ที่สวยเรามีสวนเรามีตึกที่สวยมี fresco มี facility มีทุกอย่างแล้วอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยฮะมันมีความเป็นไปได้ที่จะทำอยากจะทำให้เป็น festival ที่แบบคนอยากจะมาเที่ยวมาชมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสอดคล้องกับความชอบของคนในปัจจุบันนะฮะแล้วคืออย่างมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกันเราจะมาที่นี่เนี่ยแล้วมองว่าเป็นพระราชวังแล้วแบบจะหรูหรามีร้านกาแฟเลยไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากจะเชิญทุกคนเนี่ยมาเที่ยวมาสัมผัสที่นี่เราพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้สอดคล้องกับทุกๆช่วงอายุวัยรุ่นก็สามารถมาได้ผู้ใหญ่ก็สามารถมาได้พาพ่อพาแม่พาแฟนพาครอบครัวมานั่นแหละฮะก็คือเป็นจุดประสงค์ของทีมงานงาน Night Museum ที่นี่นะฮะเราเริ่มแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เราจะเปิดไปถึงวันที่ 16 มีนานะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับทราบข่าวอยากจะเชิญชวนมาเที่ยวเพราะว่าเราไม่ได้จัดแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะจัดขึ้นมาแต่มันเป็นการที่ทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำสิ่งเดียวกันอยากจะให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับฟังแล้วก็ได้เห็น
และกลับมาในช่วงนี้ตลาดไทยนิยมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นคนคุ้นเคยมากๆเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆค่ะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปุ๊กคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้ยพี่ปุ้ยค่ะการเวลาทำอะไรพี่ปุ้ยไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมกับน้องปุ๊กเลยว่าจริงๆเราเจอกันมา
นานมาก
ปีนี้พี่ปุ้ยเนี่ยย่าง 54 ย่าง54แล้วค่ะทุกคนค่ะเราสามารถทำตัวเองให้ดูดีดูสมวัยได้ในแบบของเราเองค่ะ
อุ้ยเป็นเล่นไปพี่ปุ้ย ค่ะ
ส่วนตัวของพี่ปุ้ยที่เลือกพูดถึงไทรลาจีน่าเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาอยู่มานานถ้าของเขาไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้ถึง15ปีนะคะแล้วเราจะเห็นไทรลาจีน่าในโทรทัศน์บ่อยมากๆหลายๆที่ถ้าไม่มีคนซื้อจริงถ้าของไม่ดีจริงก็คงไม่ได้มาพูดขายกันบ่อยๆค่ะและอย่างจะบอกคุณผู้ชมว่า10ปากว่าไม่เท่าลองเองดูหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อนสมัยตอนอ่านข่าวที่คนเรียกป้าปุ้ยป้าปุ้ยกันทั้งเมืองเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นปัญหามันเยอะจริงๆเยอะแบบที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะในหน้าแบบนั้นในหน้าตอนเป็นป้าปุ้ยนะคะกลับมาได้แบบนี้ในวัยย่าง54พี่ปุ้ยเอาแล้วและไม่ว่าไทรลาจีน่าจะเปลี่ยนไปดีขนาดไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือเหล่าบรรดาพรีเซนเตอร์ของไทรลาจีน่านะคะถ้าของไม่ดีจริงคนพวกนี้ไม่อยู่เหนียวแน่นแน่นอนค่ะแล้ววันนี้พี่ปุ้ยมาพร้อมกับสูตรใหม่ของไทรลาจีน่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
12X ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือไทรลาจีน่า 12X ซึ่งพัฒนาสูตรมานานถึง5ปีสูตรเนี้ยดีกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิมค่ะจะบอกว่าสำหรับ 12X ตัวนี้เรามี 5D Matrix Colla นะคะคอลลาที่มาจากคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทรลาจีน่าซึ่งไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งริ้วรอยแนวตั้งก็มีเนี่ยหว่างคิ้วร่องน้ำหมากร่องบนปากหรือว่าจะเป็นริ้วรอยแนวนอนก็คือใต้ตาหางตาหรือว่าเส้นบนหน้าผากเนี่ยค่ะจะแลดูจางลงภายใน14วันอันนี้มีเอกสารรับรองนะคะแล้ววันนี้น้องปุ๊กขา
ค่ะ เอาเคล็ดลับมาฝากแล้วก็ต้องเอาเขาเรียกว่าโปรดีๆมาฝากด้วย
และวันนี้เป็นวันที่3เดือน3ค่ะโปรต้องพิเศษสุดๆเพราะว่า1ปีวันนี้มันจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะคะโปรวันนี้จองไว้ก่อนได้แล้วก็ค่อยไปจ่ายทีหลังคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดไปที่หมายเลขขึ้นหน้าจอแล้วค่ะ
ค่ะ
1577 หรือว่า Line @trilagina brand วันนี้จะให้คุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่หน้าจอ 300 สายค่ะ ที่จะได้เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็อีก 2 กระปุกพกพาแบบนี้ รวมทั้ง Brightening อีก 1 ตัวซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Trilagina นะคะ ทั้งหมดนี้ 5 ชิ้นหมื่นกว่าบาทจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท แล้วคุณผู้ชมก็เอาไปใช้ยาวๆ 3 4 5 เดือนเลยค่ะ Brightening ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เด็ดมาก คุณผู้ชมใช้เป็นตัวแรก แล้วตามด้วยเซรั่ม Trilagina ใครที่ผิวหน้าหมองคล้ำดูโทรมๆในระยะเวลาไม่นานคุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวจะแลดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ อันนี้แนะนำเลยอยากให้ลองนะคะ 1577 หรือว่า Line @trilagina brand ทั้งหมดนี้ 5 ชิ้นจากหมื่นกว่าบาทจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทราคาเดิมแล้วหนักๆแบบนี้จะจัดส่งให้คุณผู้ชมฟรีค่ะ
ค่ะ
ของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายก็ได้ หรือคุณผู้ชมสามารถรูดบัตรได้จองโปรให้ทันที่ 1577 พร้อมเมื่อไหร่ค่อยไปจ่ายตอนนั้นค่ะ
1577 ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรนะคะและนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้พี่ปุ้ยนะคะจากป้ากลายเป็นพี่วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สถานที่แห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ที่นี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์อาคารสายสุทธานพดลนั่นเองค่ะ
ยอด
ปัจจุบันนี้เป็นมหาวิทยาลัยค่ะราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับ
ครับผม
เยี่ยม